Stock of the day วันนี้นะครับเกริ่นไปแล้วว่าจะคุยหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างตัว GPSC นะครับเดี๋ยวไปอัปเดตข้อมูลกันกับคุณธีรวุฒิ กานิภากุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์ของบล.ดาโอครับพี่จุ้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
GPSC ฮะน่าสนใจยังไงบ้างในมุมมองพี่ครับ
คือจริงๆ ตอนนี้เนี่ยหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยจริงๆ ก็ดู ถ้าเทียบกับอดีตเนี่ยถามว่ายังน่าสนใจเท่าอดีตมันก็ต้องตอบว่ายัง
อืม
นะครับแต่ว่าพอในเชิงภาพระยะสั้นทั้งทิศทางอัตราดอกเบี้ย
ครับ ครับ
เรื่องของราคาน้ำมัน
อืม
ราคาก๊าซอะไรที่เริ่มลดลงเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามาชดเชยปัจจัยลบที่เขาเคยโดนในอดีต
อืม ฮะ
นะครับแล้วก็เหมือนตลาดน่าจะเริ่มมองออกแล้วว่ากลุ่มนี้มันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดละ
อืม ครับ
จุดต่ำสุดของกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากการที่ประเทศไทยเริ่มเปลี่ยนโครงสร้างการให้พวก PPA หรือสัญญาณไฟฟ้าเนี่ย จากเดิมที่เคยให้ return เยอะๆเนี่ยในอดีตเนี่ยเริ่มมาเป็น normal เหมือนทั่วไปชาวบ้านเขานะครับ
ครับ อืม
ก็ตลาดไพ่อีกเรื่องนึงนะพูดง่ายว่ารับรู้ไปหมดแล้ว
อืม
มันน่าจะผ่านจบ bottom แล้วแล้วก็เริ่มกลับมาหาการมุมการเติบโตในเชิงของปริมาณคือ volume สัญญา
ครับ
เมกะวัตต์ที่เขามีกัน
อ่า
นะครับ
ราคาอาจจะไม่ต้องลุ้นละก็คือไปเน้นขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าอะไรพวกนั้นกัน
คือว่า เขาเรียกว่า IRR เนี่ยเดิมสมมติถ้าเราเคยได้ยินสมมติว่าเราทำโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
โหได้ IRR เลข2หลักกว่าๆเกือบ 3หลัก
เออ มันผิดปกตินะเออ
20% น่ะ มันผิดปกติเอาว่าจริงๆอ่ะมันผิดปกติมันเป็นไปไม่ได้เงี้ยทุกวันนี้ก็เราพูดกันเลขอ่ะ10ต้นๆ
เออ อืม ครับ
11 12 13 14 พอได้ละเทียบกับ
เออ
cost of capital ของเขาแต่ละที่เนี่ย
อืม
WACC ก็ 7-8% มันเริ่ม
ครับ
มา normal ทีเนี้ย
อืม
พอนะกลับ มาเริ่ม normal เนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นว่าใครเนี่ย พยายามหาโปรเจกต์ใหม่ๆมาลงทุนนะครับซึ่ง
อืม
GC ก็เป็นหนึ่งในตัวที่มีความน่าสนใจในการหาโปรเจกต์ใหม่ๆจริงๆเนี่ย
ครับ
ชอบอยู่ 2-3 ตัวนะครับแต่ว่านี้เลือก
อืม
GC ก่อนละกันเพราะว่า ตัววิเคราะห์เรามีการอัปเดตทุกทีนะครับตัว GC เนี่ยจริงตอนนี้
โอเค
strategy การ growth เนี่ย มันจะมาเริ่ม4 pillar ละก็คือเอาตัวเดิม โรงไฟฟ้าเดิมๆที่อยู่มา ทำ efficiency ให้ดีขึ้น
ครับ
ที่2ก็คือการขยายไปเพื่อนบ้านไปด้าน green นะครับพวก new แล้วก็อันที่3คือเรื่องของ new S curve ตอนนี้เริ่มพูดถึงเรื่องของ เขาเรียกว่า SMR คือนิวเคลียร์แบบขนาดเล็ก small
อะฮะ
นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจก็จะเป็นอะไรก็ถึงกับพวกทำ solution นะจาก เดิมบ้านเราเนี่ยมันเป็น B2B เขาเรียกว่า B2G การขายไฟมาเริ่ม B2B B2C มี
ครับ ใช่ๆ
private PPA
ครับ
นะครับซึ่งพวกเนี้ยผมมองว่าโรงไฟฟ้ามันจะเริ่มปรับสู่ยุคเสือนอนกิน มาเริ่มมาทำมาหากินมากขึ้นคือขยันมากขึ้นแล้วกันจากเดิมธุรกิจมันง่ายนะได้
อืม อืม อา
PPA มาจากรัฐแต่ก็จบแต่เนี้ยก็ต้องดูว่าใครมี เขาเรียกว่ามี capability ในการที่จะไปออกหากินแล้ว
ความสามารถแบบนั้น อืม
นะครับก็เราก็ชอบตัวหนึ่งนะฮะ GPSC คือตัวเขาเองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเอาเรื่องของต้นทุนก่อน เรื่องของแก๊สที่เราเคยบอกว่ารัฐบาลพยายามกดค่าไฟไว้ถูกไหมฮะว่า
อะฮะ
ต้อง subsidy ห้ามนะก็โดนกันเต็มๆตัวเนี้ยเขาก็มีลูกค้าที่เขาเรียกว่าเป็น FT Link นะครับ 2025 ปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง 40% ละเหลือ 39% ที่ค่า FT ลงเขาก็ต้องลดค่าไฟให้ลูกค้าตาม ราคาขาย
ครับ
นะครับ แล้วก็เหลือเป็น 61% ที่ตอนนี้ลิงก์ตามต้นทุนเลยคือถ้าแก๊สลงเขาก็ลงแก๊สขึ้นเขาก็ขึ้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มนี้มันโดนเรื่องประมาณว่าแก๊สขึ้นแต่ราคาค่าไฟห้ามขึ้นนะ
อืม ครับ อาๆๆอืม
เขาก็โดนกด margin ใช่ไหม ตอนนี้เขาก็ไปรื้อสัญญากับลูกค้าเขาพวก IPP SPP ทั้งหลายพวก SPP ทั้งหลายกับลูกค้าเฮ้ยต่อไปทรงอยู่สูตรนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ารัฐบาลเข้ามา intervene มากขึ้น
อืมครับ
คุณก็ต้อง pass through แล้วพูดง่ายๆถ้าเกิดแก๊สขึ้นนะคุณก็รับไปเลยนะ
ครับ
ไม่ว่ารัฐบาลจะขึ้นค่าไฟหรือไม่ขึ้นค่าไฟเพราะเป็นลูกค้าอุตสาหกรรมนี่คือเป็นโรงงานในนิคมอะไรต่างๆตอนนี้
อืม
ขึ้นมาเริ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น60กว่าเปอร์เซ็นต์เป้าหมายคือ7เป็น 70% เพราะฉะนั้น
ฮะ
กำลังบอกปัจจัยลบที่รัฐบาลคอย intervene ค่าไฟต้องห้ามเกิน3บาท97 98 99อะไรอยู่เนี่ย
ครับ
ทุก3เดือนแล้วก็มาแทงเลขกันว่า3จุดเท่าไหร่อะไรเนี่ยมันก็จะเริ่มหมดภาระไปเรื่อยๆก็คือ
เออ
70% มันจะเริ่มลิงก์แล้วถ้าแก๊สลดลูกค้าไม่ต้องมาสนใจละ
อืม
ต้นทุนแก๊สพูลในประเทศไทยมันลงเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
คุณได้ค่าไฟลดลงไปเลย มันก็จะล้อกับลูกค้าด้วยเพราะลูกค้าก็มี
อ๋อ
competitive ตามกับสภาวะที่โลกทั้งโลกเจอกันเหมือนกันหมดถูกไหมต้นทุนพลังงานทั้งโลกเหมือนกันหมด
ครับ ครับ
อันเนี้ยก็จะเป็นทำให้ margin เขาเนี่ยจากเดิมโดน press มากๆเริ่มที่มี
อืม
margin ที่ปกติแล้วกัน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เสียเปรียบกับโรงไฟฟ้าเจ้านู้นเจ้านี้บางคนเนี่ยมีขายลูกค้าอุตสาหกรรมเยอะอย่าง
อะฮะ
บีกิม GPSC บางคนมี IPP เยอะ อย่างกัฟอะไรพวกนี้เขาก็ไม่กระทบถูกไหม 399อะไรเงี้ย
อืม ใช่
มันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ย สู่มาตรฐานไม้บรรทัดเดียวกันเพราะฉะนั้นการ compare ระหว่างโรงไฟฟ้านี้กับโรงไฟฟ้านู้นเราจะได้เริ่มที่มันไม่ต้องมากังวลอ๋อคนนี้เยอะแย่กว่าเพราะรัฐบาลกดดันกว่า
อาโอเค อืม
อะไรเงี้ยมันจะเริ่มสู่เพราะฉะนั้นมุมมองโรงไฟฟ้าต่อไปหลังนี้มันจะมองง่ายขึ้น
ครับ
มองเป็น sector ได้ง่ายขึ้นแล้วไม่ได้ปลีกย่อยมากอาจจะมองแค่นี้
อืม อืม
renewable อาจคนนี้มีเมืองนอกเยอะคนนี้เมืองไทยเยอะอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไอ้เรื่องของการกดดันเรื่องค่าไฟจากภาครัฐเนี่ยจะหายไป
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาอืมๆๆๆๆเชิญๆๆๆๆๆต่อ
ก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง ครับก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าปลดล็อกปัจจัยลบ
ครับ
ที่เราบอกก็คือครับ
ครับแต่โรงไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็เคยพูดมาตลอดนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไปขยายมันจนรวดเร็วจนเกินไปเนี่ยปริมาณไฟฟ้ามันยังเยอะอยู่เลยมันทุกวันนี้ demand มันขึ้นมาเพียงพอหรือยังแล้วในอนาคตมันจะเป็นยังไงครับ
คือจริงๆถามว่า demand เราก็อยู่มาถ้าจำตัวเลขเมื่อกี้ว่าเกินตัวเลข 3-4 หมื่นได้แต่เรามี
อืม
dispatch ที่รองรับไว้แค่ 5-6 หมื่นคือ reserve เรามีเยอะแต่จริงๆพอดูอย่างนั้นมันยากตรงที่ว่าช่วงที่มันไฟมัน
ครับ ใช่
peak เนี่ยก็คือ ทุ่ม2 ทุ่มของหน้าร้อนเมษาพฤษภา
อืม ฮะ
ไฟมันจะขึ้นมาแบบเหลือ reserve อยู่ 10% อย่างเงี้ยคือถ้ามันทิปไปใกล้ๆอ่ะไฟมันจะดับคือระบบไฟฟ้าเนี่ยมันทิปที่หนึ่งก็วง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 มันดับทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะให้มันพอดีพอในช่วงหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อะฮะ ครับ อืม
หน้าที่หน้าไม่ร้อนมากหรือหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะเหลือ reserve เยอะมันก็เลยมีปัญหา
อืม ก็เลยเหลือบาน อาโอเค
ว่ามันไม่ reliable แต่ทีเนี้ยประเด็นคือเราไปสร้างโรงไฟฟ้าประเภทที่สร้างรอไว้เยอะ แล้วก็ไม่เดิน
อืม
คือ IPP ทั้งหลายแล้วกัน
ครับ
พูดง่ายแต่ที่เขาจะเริ่มปรับแต่เห็นว่ารอบล่าสุดเนี่ยการปรับก็คือจะเป็นเรื่องของ renewable ที่เป็น hybrid มากขึ้นก็คือมีทั้ง energy storage เข้ามา back up เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้อง
ฮะ
build แล้วค่าดีก็คือ ค่าไฟก็ถูกด้วย 2-3 บาทเนี่ยก็คือประเทศไทยก็ไม่เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนเนี้ย
อา อา อืม
ต้องยอมรับว่า demand เราก็เติบโตแต่จริงๆตอนนี้เรารอให้มัน มี demand แล้วค่อยไปสร้างโรงไฟฟ้าอันนี้มันผิดหลักการ
ไม่ทันอาครับผม
เพราะโรงไฟฟ้ามันใช้เวลาสร้างของ3 ปีพอค่าไฟมันมาเร็วถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ๆๆ
มันอยู่ดีบอกคุณจะไม่ฟอร์ไม่ได้มันจะเหมือนเวียดนามที่จริงแล้วเขาไปได้ไกลกว่านี้นะ
ครับ
ลงเรื่องของอุตสาหกรรมเขาติดเรื่องค่าเรื่องไฟ
อืม อืม
ไฟก็
ครับ
ไม่เสถียรแล้วก็
ครับ
ไม่ดีเท่าเมืองไทยอันก็เป็นจุดได้เปรียบของเมืองไทยเพราะนั้นเนี่ยเราจะรอให้แบบค่อยๆสร้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มี spare อะไรเราก็จะสูญเสียอำนาจในการแข่งขันเพราะว่าโดยโครงสร้างเราคนเราเนี่ยเรื่องของด้าน
อืม
แรงงานเนี่ยก็สู้เริ่มสู้เวียดนามไม่ได้เพราะนั้นก็จุดเนี้ยจุดขายตรงนี้นะครับซึ่งกลุ่มเนี้ยจริงๆโรงไฟฟ้าที่อยากจะบอก
ครับ
demand ที่มันเริ่มมาคือเรื่องของ Data Center
อาโอเค
ถูกไหม
ครับ
Data Center เนี่ยเป็นใช้พื้นที่น้อยแต่ใช้ไฟต่อพื้นที่เนี่ยสูง
อืม
อุตสาหกรรม10กว่าทั่วไปโรงงานใช้หนึ่งไร่ใช้กี่เมกไม่รู้
ครับ
อันเนี้ย1ไร่จะใช้มากกว่า10เท่าหรือ5เท่าขึ้นไปเลย
เออ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เริ่มมีแนวโน้มแล้วบ้านเรามี BOI ขอเรื่อง Data Center หลายแสนล้านเลยตอนนี้
ครับ
3-4 แสนล้านเพราะนั้นมัน
ขออย่างเดียวนะยังไม่มา <chuckles> ยังขอไว้ก่อน
ยังไม่สร้างก็คือ อาจจะต้องขอไว้ก่อนไงเพราะว่ามันต้องไปดูเรื่อง
อือฮึ
demand ตอนนี้เราเห็นว่าแต่ละคนแต่ละเจ้าก็เริ่ม
เออ
build up เรื่องของ cloud ขึ้นมาก่อนคือไปเอา
ครับ ครับ
service มาก่อน
อืม
ส่วนลูกค้าจะ convert จากระบบเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันมาใช้ cloud เมื่อไหร่เนี่ยมันต้องใช้มีออร์แกนิกของมันนะฮะต้องถึง
อะฮะ
timing แหละตอนนี้ซึ่งมันใกล้ถึงจุดละต้องยอมรับว่า AI อย่าง ChatGPT ตัวใหม่ล่าสุดก็ต้องยอมถ้าใครเลยไม่ใช้จริงแล้วใช้แบบ
ครับ
สั่งการให้มันดีๆหน่อยนะไม่ใช่แบบสั่งแบบ CEO แต่สั่งแบบให้มันทำงานโอ้มันทำได้ดีมากนะ
อืมอืม
มันแบบทำได้ค่อนข้างละเอียดกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่ว่าเราต้องสั่งเฉพาะเจาะจงมากขึ้นหน่อย
อืม ครับ
เหมือนสั่งให้มันถูกต้องนะเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยภาคธุรกิจก็จะเริ่มมา convert ใช้
อืม
Data Center หรือ Cloud หรือ Service Cloud เนี่ยอาจจะสูงขึ้นนะครับก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งตัวเนี้ย
อืม
เขาก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาเล็งไว้เหมือนกันพวกเรื่องของ New S Curve เขาก็พูดอยู่ว่าส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆเขามีอีกเรื่องหนึ่งที่ชัดกว่าคนอื่นก็คือ กลุ่มปตท.มีโรงไฟฟ้าในเครือเนี่ยหลายสเปซสปะเกือบทุกคนรวมกันไทยออยก็มี
อ๋อ
GC ก็มีเขาจะเริ่มจับยัดรวมกัน
ครับ โอเค
แล้วก็ให้ GC เนี่ยไป take over มานะครับ
พูดง่ายๆคือซื้อมาซื้อของปตทมา
ซื้อมาก็จะมี capacity growth แล้วก็ได้
แล้วก็ book กำไรเป็น inorganic ได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้
IRR ด้วยเพิ่มแล้วซื้อในช่วงที่ดอกเบี้ยมันต่ำ ใช่คืออย่างไทยออยล์ตอนนี้ก็ต้องเห็นเขาสร้างโรงกลั่นใหม่ถูกไหมก็มีปัญหาเรื่อง
อืม ครับ
cash flow โอ้หนี้สูงสุดก็อาจจะต้อง divest อะไรบางอย่างออกมาบ้างอะไรเงี้ยกลุ่มเนี้ยมันเป็นการ
อืม
monetize ซึ่งกลุ่มที่ทำสำเร็จแล้วคือปูนซีเมนต์ไทยแต่เขาไม่ได้ขายโรงไฟฟ้านะปูนซีเมนต์ไปขายโรงที่อินโด
ฮะ ครับ
ได้เงินมาก้อนหนึ่งตัวแม่ก็ดีอันนี้ก็เหมือนกันนะผมคิดว่ามันคงจะอยู่ในโหมดนั้นก็จะได้ capacity เพิ่มมาอีกก้อนหนึ่งก็ทำให้ถึงแม้เมืองไทยไม่เปิดประมูลอะไรใหม่เนี่ย GPSC ก็จะมี growth จากเมืองไทยข้อดีของ growth ของเมืองไทยคือ reliability สูงลูกค้าชัดเจน
อืม
ขายไอน้ำได้ด้วยนอกจากขายไฟนะครับก็ได้
ครับ ครับ
return สมน้ำสมเนื้อแล้วก็คุมอัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่ต้องเยอะไม่มีปัญหาเรื่องสวิงเรื่องการเรียนเพราะก็คงกู้เงินบาท
อืม
switching พูดง่ายซื้อมาปุ๊บมีกำไรมี margin แน่ๆ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ก็น่าสนใจสำหรับ GPSC นะครับแล้วก็ส่วนของเมืองนอกเองเนี่ยเขาก็มีที่อินเดีย
ครับ อืม
เพิ่งได้สัญญาใหม่กลายว่าอินเดียเนี่ย จะขึ้นไป เกือบ20 กิกอะจากปัจจุบันที่ 7 กิกกว่าๆนะครับก็ทำให้อินเดียก็จะเป็นแหล่งหนึ่งที่คิดว่าอนาคตเนี่ยน่าจะคือตอนนี้ที่ผ่านมามันขาดทุนนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามัน capacity แต่สเกลไม่ได้แต่หลังจากนี้มันจะค่อนข้างดีภายในปี 2030 เนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของตัววันก่อนที่ฟัง Analyst Meeting เขาก็พูดเรื่องของ เทคโนโลยีใหม่ๆ Small Nuclear Reactor เนี่ย ก็ดูน่าสนใจเพราะมันแค่ unit หนึ่งเนี่ยมันหลัก100เมกะวัตต์ คือเดิมเนี่ยคือสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันใหญ่เป็น 1,700-800 หรือพันขึ้นเนี่ยเหมือนที่ฟูจิกันเนี่ยพอมีปัญหาทีเนี่ยมันก็
ครับ
เขาเรียกทุกคนก็เสียวแล้วกันใครก็เสียวสร้างได้อย่าห้ามสร้างข้างบ้านฉัน
อื มๆๆไม่มีใครอยากได้อยู่แถวบ้านตัวเองหรอกอา
ดีอ่ะรู้ว่ามันเคลียร์สิ่งแวดล้อมดีไม่ปล่อยมลภาวะ
ครับ
CO2 แต่ถ้าสร้างได้อย่ามาสร้างแถวบ้านฉัน อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่เลยถูกครับ
ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแต่พอมัน
อืม
SMR เนี่ยมันเริ่ม100 เมกเลยมันก็พอไหวควบคุมได้แล้วก็เทคโนโลยีมันเริ่มดีเวลารั่วไหลเนี่ยมันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่เอา liquid เป็นหล่อเย็นใช่ไหมมันก็จะเริ่มมี
อืม
reactor แบบรุ่นใหม่
ครับ
ซึ่งมัน secure ขึ้น
ครับ
ความรุนแรงแล้วก็สร้างบน แรงเขาเรียกไงไม่ต้องมี pressure เยอะขึ้นความรุนแรงของการสมมติถ้ามันเสียหายจริงมันไม่รุนแรงระเบิดนะก็เป็นอันหนึ่งที่เขาก็ศึกษาก็เมืองไทยโคตรทุกคนเลยนะกับก็พูด
อืม
ปีกิฟก็พูด
อ๋อ โอเค
แต่ว่ามันคงเป็นเทรนด์จริงๆนะไอ้พวกเทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้เวลาลงทุนเนี่ย
อืม
IRR จะสูง
อืมๆ
แล้วรัฐบาลก็ subsidy เพราะปล่อย CO2 ต่ำนะก็ไอ้อันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นพอโดยรวมแล้วเนี่ยตัว
อาโอเค
GPSC เนี่ยถ้าเราดูจากโครงสร้างปัจจุบันก่อนเดี๋ยวให้ดูว่าปัจจุบันเนี่ยเขามี ไฟฟ้าอยู่ในมือเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมี 7,300 เมกะวัตต์
ครับ
นะครับภายใน 2030 เนี่ยมันจะขึ้น 1 เท่าตัว
อืม
เป็น 14,000 เพราะฉะนั้นถ้าเห็นภาพอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย
อืม
มันมี growth แล้วคือเมืองไทยเนี่ยจะหาธุรกิจที่มัน
ฮะ
growth ได้เท่าตัวโดยแง่ของเนี้ย
เท่าตัวอย่างเงี้ยยากเนาะ
มันยากโอเคมันใช้เงินนะแต่ว่ามันไม่ได้มาฟรีๆแล้วกันแต่ว่าเห็นว่ามันมี
ฮะ
growth แล้วแหละคือต้องยอมรับการลงทุนในตลาดหุ้นเราเนี่ย ประเทศไทยอาจจะเด่นเรื่องของ cash flow เป็นหุ้นปันผลหุ้นแข็งแกร่ง
ครับ
นะครับ ก็เป็น segment หนึ่งแล้วกันที่คนชอบเงินปันผลแต่ถามว่าถ้าเราจะลงทุนที่มี
อืม
growth จริงๆเราไม่มีอะไรเทคโนโลยี
อืม
NVIDIA อะไรเงี้ยเราก็มีแต่ DR ของเขาเล่นหุ้นนี่ค่ะแต่ว่า
อืม
จะหาหุ้นที่มี growth โดย capacity ห
อืม
รือตัวมันเองเนี่ยมันน้อยก็จะมีแค่กลุ่มโรงไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ยที่จะพอได้มี
ก็โรงไฟฟ้า อะฮะ อืม
growth ได้
ครับ
นะครับก็ผมคิดว่าถ้ามุมมองเนี่ย7ไป 1,400
อืม
ถือว่าเกือบจะเยอะที่สุดในอุตสาหกรรม
ครับ
ของ B.Grimm ถ้าไปดูเนี่ยก็ growth เหมือนกันนะแต่ไม่เท่าตัวเท่า GPSC นะครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
B.Grimm ก็มีปัญหาหนี้สินที่ค่อนข้างสูงด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้า pure แล้วกัน ผมก็เลยมองว่าอ่ะ GPSC ดูมี story ละ
อืม
แต่ถ้าไปดูกราฟเนี่ยกราฟเขามี advance มันเป็นเรื่องอื่นด้วยแล้วมันกลายเป็นเรื่องอื่น
อาใช่ๆ
มันจะไม่ใช่ไฟฟ้ามันพอ compare Apple to Apple เนี่ยมันพูดยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแบบตัดภาพนั้นก่อนเราเอาไฟฟ้าวัดกับไฟฟ้าเนี่ยถือว่าตัวเนี้ย
ครับ อืม
มี capacity ในการ growth ในมือเนี่ยสูงที่สุดตัวเนี่ย
อืม
ของเมืองไทยตอนนี้
ครับที่บอกชอบ2-3ตัวนี่ก็คือที่บอกไปก็คือมี B.Grimm มี Gulf แต่เลือก
มี B.Grimm นะครับมี EGCO แต่ว่า
อ๋อโอเค
EGCO เราไม่ได้ cover เชิง paper
ครับ
แต่จริงก็คือที่ถ้าชอบ2ตัวตอนนี้นะจะชอบที่สุดก็คือตัว
อืม ครับ
GPSC กับ EGCO
ครับ ส่วนถ้าจะขยาย
คือ 2คนนี้ไปโตจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยนะจะบอกว่า 2คนนี้โตจากเมืองนอกค่อนข้างเยอะทั้งนั้น
อืม อืมๆ เออ ถ้าจะขยาย capacity เท่าตัวขนาดนี้เนี่ยสตุ้งสตังค์เขามีปัญหาไหมครับหรือว่าจริงๆมีเงินพอลงทุนอยู่แล้ว
คือจริงๆถามว่า ข้อดีของธุรกิจไฟฟ้าคือแบงก์เนี่ยปล่อยง่าย
อ๋อ
41 31เนี่ยปล่อยให้หมดคือ
เออ
คุณหามาเถอะคุณมี PPA เพราะส่วนใหญ่ก็ซื้อขายกับ
กู้ได้หมด อืม
กู้ได้หมดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ
อืม
growth เนี่ยไม่สำคัญแต่กระสำคัญคือจุดที่เราซื้อ หรือที่เรากู้เนี่ย มันจะกู้ควรจะกู้ที่ช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำเพราะว่า
ครับ
return มันจะสูง
อือฮึ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาพวกโรงไฟฟ้ากู้เนี่ยเขาจะ fix ดอกเบี้ยกับ
กับแบงก์อืม
แบงก์ไปเลย เช่นตอนนี้ดอกเบี้ยเท่านี้นะผม fix ไปเลย
ครับ
เพราะนั้นโปรเจกต์ในอดีตเนี่ย หลายๆอันเนี่ย ซื้อตอนที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันจะได้ return ในระยะยาวเนี่ยดีกว่า
อืมอืม ครับ มีอะไรที่ต้อง concern หรือว่ามีความเสี่ยงอะไรต้องระมัดระวังไว้ไหม GPSC
คือ กลุ่มพวกนี้ตอนนี้พอเขา จัดปัญหาเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการลิงก์ของ ราคาค่าไฟไปกับต้นทุนมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ความกดดันเรื่องการ intervene อย่างภาครัฐตรงนี้ เริ่มถูกยกออกจากมุมมองนักวิเคราะห์ก่อนหน้านี้กลุ่มนี้มันไม่ perform เลยเพราะว่า
เออ
เรื่องนี้ถึงแท้จริงกระทบไม่เยอะด้วยนะจริงๆกระทบใน
เออใช่ๆๆ
earning ไม่เยอะแต่ว่า sentiment มันมาแรงอ่ะภาครัฐที่อยู่ได้
อยู่ดีๆก็มีใครไม่รู้มาพูดนะว่าขอลดค่าไฟเท่านั้นเท่านี้อะลงกันหมด
ขอ 7 เซน6 เซนซึ่งมันเป็นไปยากอยู่นะ <laughs> ด้วยโครงสร้างแต่ว่ามันทำให้เรื่องนี้ถูกยกออกไป
อืม
นะครับนั้น concern เรื่องนี้แต่ก็ไม่แน่หรอกเราก็ไม่รู้ว่า ภาครัฐจะ ลมเพลลมพัดขนาดไหนนะ
ครับ
ได้คือเอาสอบไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ท้ายสุดก็ตรงนี้มันจุดหนึ่งนะครับจุดที่2ก็คือ
อืม
เวลาการไปลงทุนเมืองนอกของตรงนี้เห็นว่าโรงไฟฟ้าเมืองไทยตอนนี้เริ่มเป็น regional company ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าดูแต่ละคนเนี่ยก็ไปหลายที่อะฮะทั่วโลกกันไปตอนนี้เมืองไทย
ครับ
ธุรกิจไฟฟ้าไม่ธรรมดานะไปลงทางถึงอเมริกาก็มี <laughs> ไปลงถึงที่ไหนก็มีคงเกาหลีนี่ไปกันแบบ
อืม เก่งนะ อืม
เบื่อ ก็ บ้านใครบ้านมันบางทีต่อให้เราคิดดีแค่ไหนคิดรอบคอบแค่ไหนเป็นเมืองนอกเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะ unexpected เหมือนกันได้นะครับ เหมือนบ้านเราอาจจะโดนเหมือนบ้านเราไปคำนวณ ไปลดค่าไฟลด IRR เฉยๆก็มีนะอย่างเวียดนามก็มีที่หลายๆคนโดนอย่างบีกิมก็โดนในโรงไฟฟ้าที่เวียดนามโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะครับก็อาจจะเป็นส่วนนั้นนะครับแล้วก็ต้นทุนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแล้วกัน
ครับ อืม
ถ้าเรทดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นก็ต้องยอมรับหุ้นโรงไฟฟ้าจะ underperform แต่เราคิดว่าตอนนี้ระยะสั้นเมืองไทยเนี่ยรวมถึงโลกด้วย
อืม
มันจะเริ่มเข้าสู่ rate cut cycle
ครับ
มันควรจะดีจากที่เราเป็นขาขึ้นเนี่ยมา น่าจะ3 ปี 4 ปีแล้วมั้งหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยมันเหลือ
อืม
underperform มา 3-4 ปีแล้ว หลังจากนี้ถ้ามันเป็น rate cut cycle คือเมืองไทยเริ่ม cut อเมริกาเริ่ม cut เนี่ย
อืม
โรงไฟฟ้ามันจะกลับมาได้เพราะว่าถ้าเราดูในเชิง
อา
valuation เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะใช้ DCF
ครับ
discount rate เนี่ยมันมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตัวหารอยู่ข้างล่างถ้าตัวหารมันเล็กลงเนี่ยมูลค่าต่อข้างบนเนี่ย
อืม อืม
valuation ของเบอร์ DCF เนี่ยมันจะสูงขึ้นโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เรามักจะชอบแนะนำให้ซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าในจังหวะที่ดอกเบี้ยเริ่มเป็นเปลี่ยนจากขาขึ้นและกลายเป็นขา
อืมอืมครับ
หุ้นมันจะ perform ขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะได้แรงส่งตัวจากการที่เขามีโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น แล้วก็ valuation ที่ดูดีขึ้นได้
ครับ ดาโอเราทำราคาเหมาะสมของตัว GPSC ไว้เท่าไหร่บนหลักการอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เราทำอยู่ที่ 40 บาทนะครับอิงด้วย DCF อย่างที่เราบอกเนี่ยครับแล้วก็
ครับ
WACC อยู่ประมาณ 6% 5.9 อาจจะต่ำนิดนึงนะแต่ว่าผมคิดว่าตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมี WACC ที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่นๆโดยทั่วไป
อืม
เพราะว่า deploy capital แล้วก็รวมถึงต้นทุนการเงินกู้เนี่ยเขาทำได้ต่ำกว่าธุรกิจอื่นๆก็เลยทำให้ตัว
ครับ ครับ
WACC อาจจะต่ำแต่คิดว่าอยู่ในเลเวลเดียวกับโรงไฟฟ้าทุกอื่นทั่วไป
อืมแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะอย่างงี้ upside ก็ดูจะไม่ค่อยกว้างแล้วสิหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับก็ต้องตอนนี้ยังไม่รวมในตัวเมื่อกี้ที่ อวาด้าของอินเดียที่ได้เพิ่มขึ้นมาใหม่
อะฮะ
นะครับตรงนี้ก็จะกระทบกับเป้าหมายของ cash flow ในอนาคตได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือดอกเบี้ยอาจจะยังใส่ไม่เต็มที่เพราะว่า
อืม ครับ
กนง.เราเพิ่งประชุมอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมที่ surprise cut แต่จริงก็ไม่เรียกว่าเซอร์ไพรส์ก็เหมือนจะเตรียมตัวมา
ครับ
cut ล่วงหน้านะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอย่างที่บอก เรา growth ตั้ง 2เท่า1เท่าใช่ไหม
อืม
เพราะจริงๆเนี่ยผมคิดว่านักวิเคราะห์ยังไม่ได้ใส่เต็มๆหรอกผมคิดว่ายังไม่ได้ใส่กันเต็มๆก็ยังพอมี
โอเค
upside ต่อนะครับตัวนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เป็นดอกเบี้ยแพงๆเนี่ย
เพราะ อ่า
รอบที่แล้วขึ้นไป 5-60 นะผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดปัจจุบันเนี่ยอยู่ 31ก็ถือว่าแต่โอเคปันผลอาจจะไม่โดดเด่นนะต้องยอมรับ 3-4% เนี่ยก็ไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ อาถูกต้อง เออ ครับ
2-3% ไม่ได้เด่นมากแต่ว่าพอมอง
ครับ
Capacity Growth เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจในธีมของการที่เล่นดอกเบี้ยขาลง
เออโอเคหรือว่าใครอยากถือยาวๆก็อาจจะพอได้เพราะเขาบอกว่าเขา commit นี่ว่าจะต้องกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งจริงๆ
ใช่ เพราะ commit นะอันนี้ไม่ใช่แบบบางที่เขาโชว์อยากจะ
เออ ใช่ๆอาอันนี้เขาบอก commit อะ
target นะบางคนไปอ่าน paper ไปอ่านบท
เขายืนยันอะ
เขาเรียก presentation ของนักโรงงานเขาจะเขียน target
เออ ครับ
แต่ไม่ commit อันนี้คือ commit ว่าเขาได้มาแล้ว
อืม อืม ถ้าไม่ได้เนี่ยนักลงทุนไปบ่นได้ไปตำหนิได้เลย <chuckles> เออถูก
ไปบ่นได้เพราะเขาโชว์เองนี่ presentation ของ GPSC เองไปบ่นผู้บริหารได้
ๆเออๆโอเคอะได้ครับก็เอาเป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวนะครับให้กับผู้ลงทุนก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณพี่จุ้งมากเลยนะครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ